ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป นะครับที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ วันนี้ใครกำลังที่กำลังมองหาไม้ฟอกอากาศนะครับผมเป็นว่านเป็นไม้มงคลด้วยนะครับผมป้องกันภัยนะครับผมป้องกันพยันตรายสิ่งที่มองไม่เห็นเข้าบ้านแล้วก็เรียกทรัพย์ค้าขายดีด้วยนะครับผม ว่านนกคุ้ม นะครับผมว่านนกคุ้มชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับผมว่าช่วยคุ้มครองสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลเข้าบ้านป้องกันไฟไหม้บ้านด้วยนะครับผมสรรพคุณรอบทิศทางเลยนะครับผม ว่านนกคุ้มถือเป็น พืชที่เป็นไม้ฟอกอากาศแล้วก็เป็นพวกว่านมหามงคลนะครับผมถือเป็นของหายากอีกหนึ่งชนิดดูใบสวยงามมากนะครับผมใบเป็นด่างนะครับผมข้างหลังเป็นสีม่วงปลูกประดับตกแต่งนะครับผมสามารถปลูกไว้ในห้องนอนในบ้านได้เป็นฟอกอากาศด้วยนะครับผม วันนี้เราจัดจำหน่ายตัวว่านมงคลตัวนี้นะครับผมว่านเรียกทรัพย์ว่านป้องกันภัยตัวนี้นะครับผม หนึ่งชุดสิบหัวแบบนี้เนี่ยครับนี่คือขนาดหนึ่งหัวนะ เวลาปลูกนะครับผมส่งไปสามารถตัดตรงนี้ออกและปลูกลงดินได้เลยเดี๋ยวเขางอกขึ้นมาใหม่นะครับผมใครจะเอาไปปลูกตามรั้วบ้านก็ได้แบบนี้นะครับผมเขาจะเป็นกอมาสวยเลย วันนี้ผมขายให้ถูกๆนะครับผมหนึ่งชุดสิบหัวเพียงสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นว่านกคุ้มนะครับผมหนึ่งชุดสิบหัวเพียงสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมเอาไปปลูกตามแนวรั้วก็ได้นะครับผมเนี่ยสวยเลยนะครับผมเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยและเป็นไม้ประดับด้วยนะครับผมคือสวยงามนะครับผมแล้วก็เป็นว่านป้องกันภัยนำโชคค้าขายดีนะครับผมคุ้มภัยพยันตรายต่างๆด้วยนะครับผมขายถูกๆวันนี้หนึ่งชุดสิบหัวนะครับผมว่านนกคุ้ม หนึ่งชุดสิบหัวแบบนี้นี่คือขนาดหนึ่งหัวที่เราขายนะครับผมนี่คือขนาดหนึ่งหัวหนึ่งเง่านะหนึ่งชุดสิบหัวสามร้อยแปดสิบบาทรวมส่งมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ใครรับสี่ชุดสี่สิบหัวสี่ชุดสี่สิบหัวคิดแค่พันเดียวรวมส่งนะครับผมว่านกคุ้มเอาไปปลูกใส่กระถางสวยเลยครับเนี่ยเป็นไม้ฟอกอากาศป้องกันภัยพยันตรายสิ่งอัปมงคลต่างๆนะครับผมค้าขายดีเรียกทรัพย์เข้าบ้านนำโชคเข้าบ้านนะครับผมสำหรับว่านนกคุ้มนะ เนี่ยครับผมหนึ่งชุดขนาดหนึ่งหัวแบบนี้เลย นะครับผมหนึ่ง หนึ่งชุดสิบหัว ขนาดหนึ่งหัวขนาดเท่านี้นะครับผมสิบหัวเพียงสามร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะครับผมใครรับสี่ชุดสี่สิบหัว หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยนะครับผมสำหรับว่านนกคุ้มนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมอย่าลืมกดคนละไลค์ให้เราอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะยังไงใครรับชมคลิปแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมที่แน่ๆคือน้องเขาสวยงามแน่นอนนะครับผมและเป็นไม้ฟอกอากาศนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับสวัสดีครับ